สวัสดี ครับผม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  ร้อนนะครับ โอเคสวัสดีชาวแก๊งสุดปอกท่านด้วยนะครับแปะคิดถึงกันไหมเนี่ยคิดถึงโคตรๆเลยนะ <laughs> ก็คิดอยู่นานนะครับผมว่าทำไมกูไม่ vlog วะผ่านมาหลายวันมากๆแล้วแล้วก็คอมเมนต์แต่ละคนก็ไม่ลงคลิปแล้วหรอช่องปิดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วไม่นะครับแค่รอเวลานะครับรอเวลาให้ให้อะไรหลายๆอย่างมันมันดีขึ้นนะครับผมในภายในตัวผมนะอย่างที่บอกไปผมไม่ชอบมาพ่นพลังลบให้กับทุกๆคนฟังนะครับก็อยากให้แค่คลิปนั้นนะเป็นคลิปสุดท้ายที่ที่จะเป็นพลังลบๆให้กับทุกคนนะครับเพราะว่างานของผมเนี่ยมันคือการสร้างพลังบวกนะครับและที่ผ่านมาผมก็นั่งอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงาน ohana ไปถ่ายงานบริษัทฮาแล้วก็ไปเป็นแขกรับเชิญช่องนั้นช่องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับพอกลับมาบ้านก็ไม่ได้ถ่าย เอ โอ แล้วก็มานั่งเฉยๆแล้วก็นั่งมองรอบๆตัวว่านี่กูทำอะไรอยู่นี่ทำไมกูไม่ทำงานทำไมกูไม่ถ่าย เอ โอ ทำไมกูไม่ vlog ชีวิตประจำวันผมก็เลยดีดนิ้วแล้ววิ่งขึ้นไปเอากล้องแล้วลงมาถ่ายเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าบางทีแค่เรารู้สึกตัวว่าว่าสิ่งที่เรากำลังหงอยอยู่อ่ะมันไม่มีประโยชน์มันไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นมาทำอะไรให้เกิดประโยชน์กันดีกว่าและที่สำคัญเลยก็คือกล่องไปรษณีย์มาส่งเกือบทุกวันนะครับนี่ เนี่ยแหละครับของพวกนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไม่สร้างคลิปหรือ vlog ประจำวันเหมือนที่เราทำมาอยู่ตลอดเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็พ่นพลังบวกกับทุกคนนะครับแล้วก็เนี่ยทุกคนก็ส่งมาให้ผมเนี่ยผมก็ไม่ได้แกะแล้วผมก็นั่งมองมันแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วกูต้องทำอะไรบางอย่างแล้วต้องทำต้องอัพคลิปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครติดตามเอ่อ ไอ จี ผมนะครับก็จะรู้ว่าผมไปเกาะล้านมานะเป็นคลิปเอ่อ เอ โอ trip นะครับผมไทม์ไลน์อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเพราะว่าผมไปมาก่อนแล้วแล้วก็ตัดคลิปเสร็จแล้วแล้วก็ส่งให้ลูกค้าตรวจนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะลงหลังหลังคลิปนี้แหละอาจจะพรุ่งนี้เลยหรือว่ามะรืนหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมแต่ก็ spoil หน่อยว่าเดี๋ยวจะมีคลิปไปเที่ยวเกาะล้านนะครับปล่อยตัวปล่อยใจนะครับ <laughs> โอเคเอาวันนี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูนะครับผมก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานนะครับกลับมาแล้วแน่นอนนะฮะ AO Story สร้างพลังบวกให้กับทุกคนแน่นอนนะครับเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปนะครับเก็บไว้แต่ความทรงจำดีๆแล้วกันนะครับโอเคแกะกล่องดีกว่าเนาะ โอเคกล่องแรก สวัสดีครับพี่อาร์มผมชื่อวลินนะครับทีมงานพี่นิกกี้นะครับพอดีผมทำแบรนด์เสื้อของตัวเองผมเลยส่งให้พี่อาร์มครับฝากสนับสนุนด้วยนะครับผมแล้วก็ขึ้น ไอ จี ให้ครับนี่ทีมงานพี่นิกกี้เว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าผมเคยเจอหรือเปล่านะถ้าเคยเจอกันก็เม้นบอกด้วยละกันนะน้องทำแบรนด์เสื้อนะครับเป็นยังไงหนอแดนเสื้อคอปกนะฮะข้างหลังสกรีนรูปเด็กถือขนมปังโอเคขอบคุณมากนะเสื้อคอปกนี่เอ้ยสวยนะไม่เคยใส่เสื้อคอปกว่ะ ถูกไหมเนี่ยใส่ที่ถูกไหมโอเคนะเออสวยนะแต่ร้อนว่ะ โอเคเสื้อสวยแต่วันนี้มันร้อนไปนิดนึงขอบคุณหลายๆน้องวลินอ่ะต่อไป โอ้โห มีแต่แบรนด์เสื้อผ้าเฮ้ยคนทำแบรนด์เสื้อผ้าเยอะมากครับเดี๋ยวนี้สวัสดีครับพี่อาร์มต้องขอโทษที่เขียนใส่กระดาษมานะครับขอบคุณที่พี่เป็นไอดอลให้ผมในการทำสิ่งใหม่ๆการได้ลองทำสิ่งต่างๆที่ไม่เคยลองคลิปหนึ่งคลิปของพี่สร้างแรงบันดาลใจกับผมมากผมเป็นเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองอ่าเนี่ยอยากมีแบรนด์แล้วทำไมไม่ส่ง ไอ จี หรืออะไรมาเนี่ยจะได้รู้ไหมเนี่ยมึงร้านไหนเนี่ยร้านมึงชื่ออะไรเนี่ยปะโถเอ้ยอ่ะไม่ส่งอะไรมาเลยมีแค่สติ๊กเกอร์อันนี้ไม่รู้เกี่ยวกับร้านหรือเปล่านะป๊าดนี่ลายหน้าใครก็ไม่รู้นะครับเออที่หลังเขียนจดหมายมาส่ง ไอ จี มาด้วยหรือว่าเพจหรืออะไรก็ได้นะไม่งั้นไม่รู้ที่มาเลยนะครับเนี่ยโอเคแต่งั้นก็ขอบคุณมากนะครับต่อไป อีกแล้วแบรนด์เสื้อผ้าอีกแล้วสวัสดีค่ะพี่อาร์มพี่เฟิร์น หนูชื่อข้าวนะคะติดตามพี่มานานแล้วหนูรักพี่พี่โอน่ามากนะครับเวลาดูคลิปพวกพี่เนี่ยหนูต้องเคลียร์ทุกอย่างมาตั้งใจดูเพราะหนูกลัวเวลาความสุขของหนูจะถูกใช้ไปแบบเปล่าประโยชน์โอ้โหน่ารักมากล่าสุดเพิ่งไปงานยกทัพมาค่ะกลับบ้านมาหาสั่งเสื้อโอฮาน่ารุ่นโควิดแต่สรุปหนูโดนเขาโกงอ้าวทำไมอ่ะเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อหนูเพิ่งเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะเฮ้ยโดนใครโกงอ่ะเพราะว่าเสื้อรุ่นโอฮาน่าเก่าๆนะครับผมก็คือเลิกผลิตไปแล้วนะครับก็อาจจะสั่งซื้อที่โอฮาน่าช็อปไม่ได้อาจจะต้องไปสั่งในกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็งราคากันอยู่นะตอนเนี้ยตอนนี้หนูเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะเลยส่งเสื้อมาให้พี่นะคะอ่านเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้นะครับใส่ ไอ จี มาด้วย เฮ้ยโดนใครโกงอ่ะไม่อยากให้ใครโกงเลยอ่ะนี่โอ้ โห โอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้น้องเฟิร์นละกันนะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็คงจะถ่ายลง story อินสตาแกรมอะไรของเขาแหละนะโอเคขอบคุณมากๆนะครับเฮ้ยแต่ถ้าเกิดโดนโกงเสื้อโอฮาน่านี่น่าจะเป็นกับเกี่ยวกับในกลุ่มอะไรเงี้ยนะยังไงก็ดูดีๆแล้วกันนะครับผมขอหลักฐานอะไรดีๆแล้วค่อยโอนตังค์ให้หรือแลกเปลี่ยนของหรืออะไรกันก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับสินค้าโอฮาน่านะไม่อยากให้โดนโกงนะครับต่อไป สวัสดีครับคุณอาร์มและก็โอฮาน่านะครับทุกๆคนผมแมนกูซ่าถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับผมเป็นแฟนคลับพวกคุณนะครับแล้วก็ติดตามผลงานชื่นชอบรายการมากนะครับติดตามจากวันโอฮาน่าด้วยผมฝากกระเป๋ามาให้นะครับผมเป็นกระเป๋าของทางร้านผมเองนะครับขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะให้ผมแล้วก็แฟนๆนะครับฝากแจกให้ทุกคนด้วยนะครับอ่ะได้เลยนะครับแสดงว่าส่งมาครบทุกคนแน่เลยอ่านี่ไงผมมาแล้วกันอาร์มนะครับอ่านี่เป็นกระเป๋าผ้านะฮะนี่น่าจะเป็นชื่อแบรนด์เขานะครับผมโอเคแล้วก็มีของทุกคนเลยนะเดี๋ยววันไหนไปออฟฟิศแล้วเดี๋ยวแจกให้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับโอเคกล่องสุดท้ายมาเริ่มเทิม ในกล่องมีกล่อง ในกล่องมีสองกล่อง อ่านหัวใจตรงนี้ก่อนนะพับมาเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับอุ้ยไม่อยากแกะเลยอะกลัวกลับคืนไม่ได้สวัสดีค่ะทุกคนชาวโอฮาน่าช่องบ้าที่มากกว่ารอยยิ้มเราส่งของผ่านทางช่อง AO ให้กับทุกคนนะคะพี่เราบอกให้ดูคลิปบ้าๆฮาๆนะตอนนั้นเราก็รู้จักโอฮาน่าแล้วแหละแต่ยังไม่ได้สนใจอะไรมากมายแค่ดูข้ามๆคลิปสั้นๆแต่พอได้มาดูแบบจริงจังนะตอนนี้ปีนิดๆเองค่ะตอนนี้เรารู้จักโอฮาน่าแบบจริงจังมากจริงจังถึงขั้นอยากรักโอฮาน่าเลยค่ะดูคลิปโอฮาน่าทีไรมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุขเข้า YouTube อันดับแรกก็จะคือโอฮาน่าเลยต้องเข้าดูทุกวันจริงๆส่วนช่องแยกของแต่ละคนเราไม่ได้ดูเยอะนะคะแต่ดู AO เยอะสุดค่ะขอบคุณนะครับเราถึงจะติดตามโอฮาน่าแบบจริงจังได้ไม่นานเราก็พอรู้บ้างว่าใครชอบอะไรประมาณไหนของที่เราจะมอบให้แต่ละคน เราว่าเหมาะกับคนนั้นจริงๆนะแต่ละอันมีความหมายเราเขียนใส่กระดาษเล็กๆไว้ให้ทุกคนอ่านแยกกันนะคะสุดท้ายนี้เราขอบคุณ ohana ที่ทำคลิปสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะกับหลายๆคนนะคะและทำให้หลายๆคนมีความสุขมากๆค่ะจบค่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้ยเขียนมาดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็พับมาเป็นหัวใจกลับคืนให้เป็นเวนแล้วกูก็ไม่ได้ส่ง ไอ จี หรืออะไรมานะฮะก็เลยเป็นบุคคลนิรนามไปเลยทีนี้เดี๋ยววันไหนเจอเพื่อนๆแล้วก็จะแจกแล้วก็ให้ทุกคนอ่านนะครับอ่าอาร์มนะครับชอบอวกาศแล้วก็มีความหมายก็คืออาร์มเป็นคนเปิดแล้วก็นำ ohana เหมือนเป็นดั่งภูเขาไฟระเบิดตุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับลองแกะหน่อยดิไอ้ภูเขาไฟระเบิดตุ้มเนี่ยอะไรเนี่ย อ่านี่โอ้โหหยิบมาเจอของตัวเองเลย แสดงนี่ <laughs> น่ารักเลยเป็นเหมือนลิงเลยนี่อุ้ยน่ารักอุ้ยเหมือนอัลฟาเลยตัวตุ๊กตุนนะครับของผมสองตัวโอเคขอบคุณมากนะแสดงว่าของเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้แน่เลยนะโอเคขอบคุณมากมากเลยนะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกไปเดี๋ยวเจอเพื่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆนะหมดแล้วนะครับผมกล่องทั้งหมดนะฮะประมาณนี้เนี่ยแล้วแบบนี้จะไม่ให้ผมถ่ายคลิปได้ไงนึกออกไหมแต่ก็ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งในการที่หายไปนานนะครับกลับมาแล้วนะครับ AO Story เดี๋ยวจะสร้างความสุขแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็พลังบวกให้กับทุกๆคนต่อไปนะครับขอบคุณมากๆที่คิดถึงกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับผมใครที่ยังไม่กดไลค์ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วของท่านมันคือกำลังใจอันมหาศาลของผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะวันนี้จะมียังไงบ้างทำอะไรต่อค่อยว่ากันละกันข้ามไปก่อนนะโย โอเคครับผมจากที่เปิดกล่องเมื่อสักครู่นี้นี่คือมาอีกวันนึงแล้วนะครับ <laughs> เปิดกล่องเสร็จปุ๊บผมก็อยู่บ้านแล้วก็กินข้าวไม่มีอะไรทำนะครับผมแล้วก็ตกตอนเย็นพี่ท็อปโทรมาบอกว่าอ้ามไปดูบอลกันนั่นแหละฮะเรื่องเกิดเลยครับดูบอลกินเบียร์เมาเละเลยนะครับผมก็รีบตื่นมาหน่อยแล้วก็มีคนมาทำบ้านนะครับทำพื้นใหม่เสียงป๊อกป๊อกแป๊กๆหน่อยนะครับเมื่อวานก็ถ่ายไว้ให้ดูด้วยนะครับผมแต่ว่าภาพมันอาจจะโดดไปโดดมานะครับเพราะว่าเมานะครับ <laughs> เอาไปดูบรรยากาศกันบอลไทยปะทะเกาหลีนะครับผมไป ยูทูบเบอร์หน่อย อ่าโอเคครับผมตอนนี้ฟ้ามืดแล้วครับผมอยู่กับน้องของจื้อแล้วก็พี่ท็อปโอ้ยโอ้ยโอ้ยควันควันออกมาแล้วควัน แล้วอยู่เจมส์ด้วยนะครับวันนี้จะไปดูบอลกันบอลเป็นยังไงพี่ท็อปอายุเท่าไหร่พี่
ทีม เยาวชนสิบเจ็ดปีทีมชาติไทยครับ
จะไปแข่งชิงแชมป์โลกอะไรเนี้ย
ถ้าใครได้ในสองทีมเนี่ยจะได้ไปเยาวชนโลก
เออ โอ้โหนี่พี่ท็อปมาชวนเรา
บอลบอลโลกบอลโลก
มาชวนเราเราเป็นแขก วี ไอ พี ด้วย
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูบอลกันนี่เป็นไงแขนควงแขนควงแขนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย พี่เอาอะไรต่อ
ได้เยอะได้เยอะไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นเอาโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเชียร์บอลเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหต้นอกต้นอก โอ้โหทีมไทยทีมไทยร้องเพลงหน่อยพี่ไทย
ทีมชาติไทยพวกเราไปจอบบอลเราไปเตะบอลไปยิงประตู
อันนี้อันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อกี้ เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อกี้ เอาโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานว่าฟุตบอลเป็นยังไงนะครับผมจริงๆแล้วผมดูบอลไม่เป็นหรอกนะครับแต่ก็ไปดู ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า
เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน
โอ้โห
ยามนอน ฉันจะก่อนนิทรา เราพบอย่าพบกันก่อนพักกันกาว เดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
อินเสิร์ตหูหน่อยพี่ อินเสิร์ตหูเลย production นะโอเค เล่นกลองหน่อยเล่นกลองหน่อย
หมวกเยลิเวอร์พูล
แห่งชาติสาธารณรัฐเกาหลี
อะไรทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยที่ลวดหมายรักสมัครคี
เขายังไม่ทัน เขาทำมาทำอะไรเขาทำอะไร
เขาได้บอล
อ๋อ
เขาได้บอลโหแล้วเราได้บอลดีใจ
เฮ้ยถ้าเกิดทีมเกาหลีได้บอล
เย้
เกาหลี
กูเพิ่งมาเข้าเซิร์ฟ
โอ้ย
อย่าแอคอย่าแอคขอร้องอย่าแอค
มันฟังไม่รู้เรื่อง
เขาฟังไม่รู้เรื่อง เกาหลีบอกแก
มันฟังไม่รู้เรื่อง โดนแล้ว
ไม่จริงจริง
ด่ามันหน่อยดิ
โอ้คุณมันโห ใส่ทุ่มเด ว่าเก่งเกมเรนโด
ด่าด่าว่าแล้วแปลดิ
บอกว่าอย่าเล่นกับไทยแลนด์นะ
เกาหลีเกาหลี
กล้าด่าไม่กล้าด่า เฮ้ย
ด่า
มามาเพนคุณเสีย
ภาษาไทยสัตว์
แต่พม่าเกาหลีไง
อ่า โรบอคอปมา โอ้ มีช่อง
ไหลลูกนี้ทะลุอาก็โชว์มาของทางแล้วทิ้งลูกนั้นตีเสมอได้
โอ้มันเลยแหละมันเลยแหละ
โอเคครับ จบไปที่สามหนึ่ง
สี่
สี่หนึ่งนะครับผมสี่แม่มึง <laughs> แต่จริงๆแล้วยังไม่ยังไม่จบนะ อาจจะแบบว่าเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เลยลดแล้วแต่เรากลับกันก่อนนะครับผม
ใช่ ใช่กลับไปดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า
<laughs> สู้
ซีรีส์เกาหลีดี
ใช่สู้
อยากไปกรุงโซลกรุงโซลน่าเที่ยวชอบ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้คนไทยตัวเล็กนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คนเกาหลีตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็หล่อหล่อด้วยนะฮะ
ใช่ใช่เขาหล่อด้วย โกตัวขาวเจ้าเลย
เออต้องมันอยู่พี่เชียร์มันดีแต่ว่าคน
อ่า
แต่ว่า
ไทยสู้สู้ไม่ได้ไง
อ่ายอมยอมรับความแพ้นะ
ใช่ใช่ใช่สนุกสนานไป
แต่เขาเล่นดีจริงเขาเล่นดีจริง
กินกินเบียร์ดีกว่ากินเบียร์เมาดีกว่า โอเค
อามอาม
โอเคนะครับนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปวันนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศการดูฟุตบอลสนุกมากนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปดูอย่างนี้เท่าไหร่นะครับนานๆจะไปทีดูไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับแต่ก็เล่นเป็นนะเมื่อก่อนผมก็เคยแบบว่าเตะบอลแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดให้ดูมานั่งวิเคราะห์อะไรเงี้ยทำไม่เป็นนะครับ <laughs> อ่าโอเคอย่างที่บอกไปครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หลังจากไม่ได้อัพคลิปมานานนะครับก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันแล้วก็ยังสนับสนุนกันอยู่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังติดตามกันนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมอะไรที่แล้วไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับยังไงก็แล้วแต่ผมก็จะเป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนนะครับแต่หลายคนก็พิมพ์เข้ามาถามว่าพี่อาร์มทำไม move on ได้ไวจังจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ move on อะไรนะครับแค่รู้สึกว่าความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับบางทีเขาไม่ได้อยู่กับเราเขาอาจจะเติบโตได้ดีกว่าก็ได้นะครับรักก็คือรักนะครับผมไม่ใช่เจ้าข้าวเจ้าของกันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ยื้อกันไว้รั้งกันไว้นะครับอันนั้นมันคือการกักขังนะครับความรักไม่ใช่การกักขังหรือว่าการเป็นเจ้าข้าวเจ้าของนะครับก็ยังดูแล้วก็ติดตามการเติบโตของกันและกันอยู่เสมอนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังรอดูการเติบโตของผมอยู่เสมอนะครับผมสัญญาว่าจะสร้างผลงานดีๆแล้วก็สร้างพลังบวกแล้วก็เสียงหัวเราะกับทุกคนต่อไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ครับผมคลิปนี้คลิปหน้าเจอ ao Trip นะครับสนุกสนานเช่นเคยแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมใช้เวลาได้เต็มที่มากขึ้นแล้วก็จะพาทุกคนเที่ยวเยอะขึ้นนะครับขอบคุณมากๆที่ดูจบ vlog นี้แล้วกันนะครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะฮะสำหรับวันนี้ ao ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย